สวัสดีครับ ผมเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้ารุ่นเก่า เนี่ยฮะรุ่นเก่าที่ใช้หลอดตะเกียบนะฮะ ซึ่งผมไปเปลี่ยนมา <laughs> ทั้งบ้านเลยนะฮะ ผมก็เลย เอามาให้ดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยการพัฒนาของหลอด ดาวไลท์เนี่ยจะมี ballast นะฮะไฟ 220 ก็ต้องมาแปลง นะฮะ แปลงเพื่อจะเลี้ยง ballast เป็นหลอดตะเกียบเนี่ย นะฮะ ทีนี้ทำยังไง เพราะว่า อะไรก็ไม่ค่อยมีแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะฮะ รุ่นนั้นก็ถือว่าทันสมัยแล้วนะฮะเมื่อ เกือบ20 ปีนู่นนะฮะ ผมก็เลยบอกว่า ให้อาจารย์สมัครใจก็เป็นอาจารย์สอนนะฮะบอกว่า ให้ใช้เป็นดอกดาวไลท์รุ่นนี้แทน นะฮะ อันนี้เราทิ้งเลยครับ เพราะว่าการเคลือบการอะไรเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยมันจะ กระชับทะลัดทัดรัดกว่า นะอันนี้ประมาณ40 กว่าบาทเองครับ ราคาไม่สูงครับ45 บาท ซึ่งผมไปซื้อมากับร้านที่เราคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกันดีนะ แล้วก็จะล็อก ขั้วด้วยทั่วไปใช้สปริง ยึดกับฝ้าอะไรนะฮะเพราะว่าพวกช่างก็จะรู้แล้วครับอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ใช้หลอด LED แทน หลอด LED เนี่ยหลอดตะเกียบตัวเนี้ยเราไม่ต้องใช้แล้วครับ เพราะมันจะมีความร้อนพวกนี้อันตรายนะฮะ เพราะอันนี้ก็220ก็มาอยู่ที่ขั้วนี่แหละ ฮะ จะปลอดภัยด้วย แสงก็จะสว่างมากกว่าด้วยฮะ แล้วก็ ประหยัดไฟแสงสว่างมากกว่า แล้วไซส์เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันครับ ผมก็เปรียบเทียบให้อาจารย์ดูว่าไซส์เนี่ยมันจะใกล้เคียงกัน คือใส่ได้พอดีเลย นะฮะ ใส่ได้พอดีเลยนะฮะ ไซส์ก็ใกล้เคียงกันด้วยนะแล้วอันนี้ทิ้งเลย บอกว่าไม่ต้องไปเสียดายหรอกครับ ผมก็เลยนำสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ว่าพวกที่มีหลอดตะเกียบรุ่นเก่าหรืออะไรเนี่ยเวลามันเสียหายเนี่ย ไม่ต้องเสียดายครับ เปลี่ยนเป็น LED ให้หมดแล้วครับ ผมได้นำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับ ผมช่างปานเมืองนนท์ครับ